สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มโครงงาน วิจัยความเข้มข้นของสารสกัดจากใบกระท่อมที่มีผลต่อการสลบของแมลงหวี่ครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ จากการทดลองของสารสกัดจากใบกระท่อมที่มีผลต่อวงจรชีวิตของแมลงหวี่ทางผู้ทดลองได้สังเกตว่า การทดลองแมลงหวี่ที่กินอาหารที่ผสมสารสกัดจากใบกระท่อมนั้น เมื่อนำไปสลบโดยใช้สารอีเทอร์พบว่าแมลงหวี่ที่กินอาหาร ที่ผสมสารสกัดจากใบกระท่อมมีอาการที่สลบช้ากว่า control ซึ่งไม่ได้กินอาหารที่ผสมสารสกัดจากใบกระท่อมครับ
วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาผลของสารสกัดใบกระท่อมที่มีความเข้มข้นต่างกันต่อการสลบของแมลงหวี่ครับ
ขอบเขตในการศึกษา ระยะเวลาในการทดลองคือภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษาที่ 2566 ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2566 ถึง 4 กรกฎาคม 2566 ครับ สถานที่ในการจัดทำโครงงานห้องปฏิบัติการของโรงเรียนวรนารีเฉลิม
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ได้ทราบถึงผลกระทบของสารสกัดจากใบกระท่อมต่อการสลบของแมลงหวี่ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้และต่อยอดงานวิจัยผลกระทบของสารสกัดจากใบกระท่อมในอนาคตครับ
ตัวแปรที่ต้องการศึกษา ตัวแปรต้นความเข้มข้นของสารสกัดจากใบกระท่อมที่มีความเข้มข้นต่างกัน ตัวแปรตามการสลบของแมลงหวี่ ตัวแปรควบคุมชนิดปริมาณอาหาร อุณหภูมิห้องจำนวนสายพันธุ์ และบริเวณที่เลี้ยงครับ
วิธีการทดลองนะครับ มี 1 สารทดลอง 2 การเตรียมสารสกัดจากใบกระท่อม 3 การเตรียมอาหารสำหรับเพาะเลี้ยงแมลงหวี่ 4 การเตรียมแมลงหวี่ครับ สารทดลองนะครับ สารทดลองที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือแมลงหวี่สีดำหรือแมลงหวี่สีน้ำตาล เพศผู้และเพศเมียที่ได้รับมาจากสถานสัตว์ทดลองภาคใต้ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ แมลงหวี่ทั้งหมดถูกเลี้ยงในสภาพเหมือนกันในขวดโหลแก้ว
การเตรียมสารสกัดจากใบกระท่อม เราจะใช้สูตร C1V1 เท่ากับ C2V2 ครับ โดย C1 คือความเข้มข้นเริ่มต้น V2 คือปริมาตรเริ่มต้นของสารละลาย C2 คือความเข้มข้นที่ต้องการ และ V2 คือปริมาตรที่ได้จากสารละลายที่ต้องการครับ
การเตรียมอาหารสำหรับเพาะเลี้ยงแมลงหวี่นะครับ อาหารที่ใช้เพาะเลี้ยงแมลงหวี่มีหลายสูตร แตกต่างกันไปครับ แต่ผู้จัดใช้อาหารสูตรกล้วยน้ำว้าสุกนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่จัดเตรียมได้ง่ายและประหยัด มีส่วนผสมดังนี้ กล้วยน้ำว้าสุกบด 300 มิลลิลิตร ผงวุ้น 20 กรัม ยีสต์ 0.8 กรัม น้ำกลั่น 300 มิลลิลิตร สารละลายเมทัลไฮโดรเบนโซเอต 1 กรัมครับ
การเตรียมอาหารแมลงหวี่นะครับ หลังจากเพาะแมลงหวี่ที่ใช้ในการทดลองเป็นระยะเวลา 3 วัน ผู้จัดทำได้ทำการสุ่มเพศของแมลงหวี่ และแบ่งการทดลองออกเป็น 3 ชุดการทดลอง โดยแต่ละชุดจะแบ่งออกเป็น 3 ความเข้มข้น ได้แก่ กลุ่มที่ 1 กลุ่มการทดลองที่ไม่ได้รับสารสกัดจากใบกระท่อม หรือ control กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ได้รับความเข้มข้นที่ 0.4 และกลุ่มที่ 3 ความเข้มข้นที่ 0.8 ครับ
บันทึกผลการทดลองนะครับ จากการทดลองซึ่งได้แบ่งกลุ่มแมลงหวี่ที่ใช้ในการทดลองออกเป็น 3 กลุ่มชุดการทดลอง โดยแต่ละชุดการทดลองจะประกอบด้วย 3 ความเข้มข้น กลุ่มละ 3 ตัว โดยผู้จัดทำจะสังเกตระยะเวลาการสลบของแมลงหวี่ โดยใช้แว่นขยายส่องดูการสลบ เมื่อพบว่าในขวดทดลองมีการสลบครบทั้ง 3 ขวดแล้ว ผู้จัดทำจึงบันทึกผลเป็นระยะเวลา 14 วัน โดยจะบันทึกณเวลา 7:50 น.ของทุกวัน โดยขวดทดลองทั้งหมดอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิประมาณ 25 องศาเซลเซียส และนำข้อมูลที่ได้มาสรุปผลการทดลองต่อไปครับ
และนี่คือตารางการบันทึกผลการทดลองนะครับ เราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับ